สวัสดีครับ กลับมาพบกับกบในรายการ TK Teen Life Teen Style รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัย Teen ครับ และเช่นเคยครับ วันนี้กบก็มีเรื่องราวมันๆมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิม จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยครับ
Smart Teen วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับครอบครัวนักอ่านที่สนับสนุนให้ลูกรักการอ่านหนังสือ และมีความรักในครอบครัว สัมผัสข้าวของเครื่องใช้ สมัยคุณพ่อคุณแม่ยังเล็กกันที่ บ้านพิพิธภัณฑ์ พุทธมณฑลสาย 2 เก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่า แล้วอย่าลืมออกมาร่วมกิจกรรมกับ TK Park ที่มีสาระดีๆ และกิจกรรมมันๆ ให้ร่วมสนุกกันได้ทั้งครอบครัว
ครอบครัวถือว่าเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่จะปลูกฝังให้เยาวชนนั้นเติบโตอย่างมีคุณค่า และก็ก้าวออกมาสู่โลกที่สดใส และในวันนี้ครับกบก็โชคดีมากๆเลยนะครับที่จะพาพวกเราทุกคนไปพบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับถ้าพูดไปแล้วต้องรู้จักแน่นอนครับก็คือครอบครัวของพี่ดีปัทมาปานทองนั่นเองครับ
Smart Teen
นี่นะครับครอบครัวนักอ่านตัวยงนะครับที่กบเชิญมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ กบทราบมานะครับว่าน้องพลอยเนี่ยนะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆเลยพี่ดี้เริ่มเห็นแววน้องพลอยตอนไหนครับ
ค่ะ คือว่าจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอาชีพพี่อ่ะคือมันต้องอ่านนิยายอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็ลูกก็คงเห็นแล้วเราก็พยายามแบบสนับสนุนเขาคืออยากให้เขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือท่านี้ก็เลยพยายามจะผลักดันให้ลูกอย่างเวลาไปร้านหนังสือก็จะให้เขาไปเลือกว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่บังคับว่าให้อ่านนะต้องอ่านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบว่าก่อนไปโรงเรียนทุกเช้าเนี่ยพี่ก็จะตั้งกฎว่าเออเนี่ยต้องอ่านหนังสือนะทุกวันตอนเช้าก่อน
แล้วน้องพลอยนี่ชอบอ่านหนังสือแนวไหนครับ
ก็ตอนเด็กๆก็ชอบแนวแบบประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นมาก็อ่านนิยายแนวแบบแฟนซีหรือนิยายเจ้าหญิงเจ้าชายหรือนิยายแบบวัยรุ่นเหมือนที่คนอื่นชอบอ่านก็
แปลกนะครับเด็กๆไม่ค่อยมีเด็กๆที่ชอบอ่านในเรื่องของประวัติศาสตร์มันมีเสน่ห์ตรงไหนน้องพลอย
มันก็เหมือนนิยายเรื่องหนึ่งแต่ว่านิยายที่เราอ่านมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมามันก็สนุกมันก็เหมือนนิยายธรรมดาค่ะ
การ์ตูนเนี่ยน้องพลอยชอบอ่านไหมครับ
ไม่
แปลกนะเด็กๆไม่อ่านการ์ตูน
อ่านไม่เป็น
พี่ดี
อ่านไม่เป็นไม่รู้ว่ามันต้องอ่านจากช่องไหนมา
อ่ะ
อ๋อ
เพื่อนก็แบบพยายามสอนแต่ก็อ่านไม่เป็น
จากการที่เราอ่านหนังสือมากๆเนี่ยน้องพลอยได้อะไรกลับมาบ้างครับ
เหมือนกับได้ประสบการณ์เพราะเหมือนเราอ่านหนังสือเรื่องนึงแล้วก็อ่านชีวิตของคนคนหนึ่งในช่วงช่วงหนึ่งมันก็เหมือนกับได้เรียนรู้ในช่วงของเขาโดยที่เราไม่ต้องไปเจอเองแต่เราได้รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงอะไร
แบบนี้ก็มีอย่างนี้ก็มีคือในโลกนี้มันมีอะไรหลากหลายที่เรา ไม่ต้องไปใช้ประสบการณ์ชีวิตตัวเองไปเจอแต่เราอ่านจากในหนังสือก็ได้
มีนักเขียนในดวงใจไหมครับ
ก็มีนามปากกาลักษณาวดีอะค่ะ
ก็จะเป็นคือเป็นนามปากกาหนึ่งของคุณทมยันตีที่
ครับ
คุณทมยันตีจะมี5นามปากกาแต่ว่านามปากกาลักษณาวดีเนี่ยลูกจะกวาดหมดแล้ว
อย่างที่เขาฮิตๆกันที่เด็กๆชอบอ่านอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์
สนุกสนุกมากๆก็แฮร์รี่ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วชอบมากๆอ่านหลายรอบ
หลายรอบ
อ่านหนังสือเร็วอ่านหนังสือเร็ว
อ่านหนังสือเร็ว
อ่านหนังสือเร็วกบทราบนะครับว่าพี่เอ๋เนี่ยชอบอ่านหนังสือแนวแปลกๆนะครับแนวไหนครับพี่เอ๋ครับ
เป็นพวกคู่มือครับเป็นพวกคู่มือเกี่ยวกับโทรทัศน์วิดีโอเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆอ่านหมดให้เราได้ใช้อุปกรณ์ได้ครบนะครับและบางส่วนเนี่ยเราสามารถจะนำไปเพื่อมีปัญหาเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ที่บ้านไม่มีโน้ตบุ๊กรุ่นนี้หรอกแต่ดันไปรู้ว่าวิธีแก้ไขปัญหาโน้ตบุ๊กเรื่องนี้มีอะไรเพราะเราเอาคู่มือเข้ามาอ่านให้เริ่มอ่านจากเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะอ่านมากขึ้นเองเราจะอ่านเยอะขึ้นเองโดยที่
ฮะ ครับ
เราไม่มีความรู้สึกว่าเราเบื่อ
เขาเคยหัดเขียนแล้วนะ
อ่า
อนาคตที่อาจจะบอกว่าได้เป็นคุณแม่นักเขียน
ไม่แน่เพราะว่าส่วนใหญ่นักเขียนก็คือเริ่มต้นจากการอ่านมาก่อนนะครับเคยเขียนอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มจากการอ่าน ค่ะ
มันเขียนนิยายอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแบบมันคงไม่ไหวหรอกเพราะว่ามัน
ไม่มีเวลา
ใช่แล้วพอเขียนไปสักพักมันก็นึกไม่ออกแล้วว่าจะเขียนอะไรแบบ
ตันแล้ว
จริงๆจริงๆมันคือประสบการณ์ของเด็กอะครับที่เจอมาแล้วเขาไปมองมุ่งหวังกับการเขียนหนังสือหรือว่านิยายที่มันสูงกว่าในระดับของประสบการณ์ตัวเองสมมุติว่าเขียนเรื่องความรักแล้วตัวเองยังไม่เคยรักเนี่ยก็จะนึกไม่ออกจะรู้แต่รักพ่อกับรักแม่คือสิ่งหนึ่งซึ่งต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
สรุปก็คือว่าพี่ว่าหนังสือเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
ครับ
คือพี่กลัวว่าเด็กเวลาที่อยู่แล้วไม่มีอะไรทำเนี่ยเขาจะฟุ้งซ่านพี่เนี่ย
อืม
โทรศัพท์ทั้งวันอย่างเงี้ยคงรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
นี่ครับเล่นอินเทอร์เน็ต คอมก็เปิด
ครับ
โอ้ TV ก็
TV ก็เปิด
ฮะ
เปิด
โทรศัพท์ก็เปิดเป็นเพลงนะครับและอ่านหนังสือรอเพื่อนปิ้งปิ้งขึ้นมาเอ็
อ่า
ปิ้งมาก็หันไปทีนึงอะไรอย่าง
ม
อ๋อแสดงว่าเล่น
เงี้ย
MSN ใช่ไหมเราเพื่อนมาถึงก็คุยทีนึงท่านี้นะครับอยากให้น้องพลอยนะครับฝากถึงเพื่อนๆนะครับให้หันมาอ่านหนังสือครับ
ครับ
ก็ถ้าสมมติว่าใครไม่มีอะไรทำมีเวลาว่างไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยก็ลองอ่านหนังสือดูดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะที่มัน ไร้ประโยชน์อะไรเงี้ยคือถึงอ่านนิยายยังไงมันก็ต้องได้ประโยชน์อ่านหนังสืออะไรเงี้ย ก็ถ้าว่างอะไรเงี้ย
เห็นครอบครัวนักอ่านน่ารักแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคุณหมอสติเฟื่องดีกว่าว่าวันนี้นะครับเขาจะเอาอะไรมาฝากบ้างที่เกี่ยวกับครอบครัวในช่วง Book Therapy ครับ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยจะออกไปเที่ยวก็ไม่ได้ปิดเทอมทั้งทีทำไมต้องห้ามนู่นห้ามนี่ด้วยนะ
ใจเย็นๆก่อนครับบ่นมันหมีไปกินรังผึ้งมาเลยอ่ะทานน้ำก่อนนะค่อยๆเล่ามาเกิดอะไรขึ้น
อันที่จริงอะนะคะหนูก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะทั้งเทอมเนี่ยหนูไม่เคยทำตัวเหลวไหลเลยพอปิดเทอมทั้งทีอะหนูก็เลยอยากจะมีเวลาส่วนตัวไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างอะ
ถูก แต่ท่านไม่อนุญาต
ใช่ค่ะท่านไม่อนุญาตหนูละเบื่อเบื่อแต่พี่น้องชายตัวดีนะโหยตามใจอยู่นั่นแหละเฮ้ยนึกแล้วเซ็ง
โอเคครับหมอเข้าใจแล้วเราเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า นั่นไงจะไม่ให้เขาเป็นห่วงได้ยังไงล่ะครับ
แต่หนูอยากไปจริงๆนะคะคุณหมอ
อุ้ยเอาครับนี่
นี่หมอมีหนังสือ
นี่เลยครับครอบครัวคุยกัน หนังสือเล่มนี้นะครับของคุณรัศมีมณีนินซึ่งเป็นดีเจจัดรายการวิทยุครอบครัวคุยกันคลื่น FM 92 MHz เป็นหนังสือที่คนที่เข้ามาร่วมรายการประสบพบเจอกับปัญหาต่างๆและได้คุยกับดีเจคนนี้ไว้บางทีอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เหมือนกับเราตอนนี้ก็ได้นะครับ
โอเคค่ะหนูก็อยากจะปรับความเข้าใจกับท่านเหมือนกัน
ดีครับ
คราวนี้หนูคงได้ไปเที่ยวแล้วล่ะค่ะ
อย่าเพิ่งคิดเรื่องอื่นสิครับเราไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดีๆก่อนนะครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ